ห้างทองในจังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหราคาทองขึ้นสูงตอนนี้เริ่มลงเยอะเหมือนกันนะครับแต่ห้างทองดังในเมืองจันทร์ครับพร้อมที่จะกระตุ้นยอดขายและถือโอกาสในการปลอบใจคนไทยหลังประสบโควิด สิบเก้า ระบาดจัดโปรโมชั่นพิเศษครับรับเทศกาลตรุษจีนและวาเลนไทน์นี้ด้วยทั้งเพชรแล้วก็ทองคำ ที่ห้างทองสัจพรครับนี่ห้างทองชื่อดังในเมืองจันทร์เลยนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศการซื้อขายทองตอนนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดจันทบุรีนะครับล่าสุดตอนนี้ ไม่พบผู้ติดเชื้อหลายวันต่อเนื่องนะครับก็มีการค้าขายคึกคักทีเดียวนะครับในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนและวันวาเลนไทน์นี้ทางร้านก็เตรียมราคาพิเศษสินค้าลวดลายต่างๆแล้วก็แบบนะครับพิเศษนี่ไว้รองรับเพื่อปลอบใจลูกค้าที่ประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นายธวัชชัยสัจจาพรรัตน์เจ้าของห้างทองสัจจพรและร้านเพชรสัจจพรก็บอกว่าทางร้านเนี่ยเตรียมสินค้าไว้เพียงพอกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะไม่ค่อยดีเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาเพราะว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทางร้าน คิดเตรียมไว้แล้วนะครับที่จะเอาใจลูกค้าให้เข้าถึงสินค้าได้ในทุกระดับทั้งทองคำแล้วก็เพชรเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่ลูกค้ารักนะครับแล้วก็ห่วงใยก็เลยจัดโปรโมชั่นพิเศษครับสินค้าพิเศษลวดลายพิเศษอย่างเช่นแหวนทองคำพร้อมกล่องใส่กำมะหยี่ดอกกุหลาบสีแดงนี่ฮะก็ราคาก็
ค่ะ อื้อฮือ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาทอันนี้ร้านเพชรฮะคือสัจพรให้มีสองร้านร้านทองกับร้านเพชรนี่อันนี้ร้านเพชรกำไลปีเสียครับนี่อันนี้ก็เป็นสิริมงคลนะครับซึ่งทำจากทองคำ
ค่ะ อืม ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญลักษณ์มงคลรับปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาทครับนี่แล้วก็เพชรที่ขึ้นตัวเรือนไว้สวยงามหลายรูปแบบนะครับราคาเนี่ยจับต้องได้ไม่แพงนะครับเป็นเพชรเกรด เอ น้ำดีจากเบลเยียมราคาถ้าเป็นตัวเรือนที่มีเพชรนะครับเริ่มที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับนอกจากนี้ก็จะมีการจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษผ่านการขายออนไลน์ด้วยซึ่งลูกค้าก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ห้างทองสัจพรและทาง ไลน์ Official Account สัจจพรโกครับเดี๋ยวไปฟังเจ้าของร้านพูดถึงโปรโมชั่นช่วงนี้ครับ